นี่คือ final รางวัลสุดยิ่งใหญ่รางวัลนี้ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะว่าเขาจะมาได้ถึงขนาดนี้ อ้าวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมพูดชื่อใครแล้วก็เดินมาข้างหน้านิดนึงนะครับ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
ชื่ออะไรอ่ะชื่อ
เดินหน้านิดถอยนิดนึงนะแบบเดินสตาร์ประกาศใครชื่อออกมา พี่แอนครับเชิญมาข้างหน้านิดนึงครับ พี่แอนผู้เสียสละทุกอย่างรอรางวัลนี้เป็นชิ้นสุดท้าย
ไปโคโล
ถ้าพี่แอนไม่ได้หนึ่งล้านก็หนึ่งร้อยนะ ชิงร้อยชิงล้านกล่องสุ่มชิงร้อยชิงล้านและพี่แอนทองประสมได้รางวัล
ตึก
หนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาท รางวัลสุดท้ายครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทจะเป็นของใครรางวัลสุดยิ่งใหญ่รางวัลนี้ ไม่น่าเชื่อนะว่าเขาจะมาได้ถึงขนาดนี้กล่องสุ่มชิงร้อยชิงล้านและพี่แอนทองประสมได้รางวัล หนึ่งล้านบาท เดี๋ยวขอเชิญขึ้นมาข้างหน้าครับรางวัลแล้วโอ้โห ห้าบาทครับ ตอนนี้ รางวัลที่ลุ้นได้ก็คือ
ตื่นเต้นอ่ะ
หนึ่งสองสามแสนบาทครับ รางวัลกระเป๋าเป็นของ คุณน้าคุณน้า รางวัลสุดท้ายครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทจะเป็นของใครรางวัลสุดยิ่งใหญ่รางวัลนี้ หนึ่งล้านบาท เดี๋ยวขอเชิญขึ้นมาข้างหน้าครับรางวัลแล้วโอ้โห
เป็นมูลนิธิที่เราต้องไปช่วยภาคใต้อยู่แล้วนะคะจะก็จะขอเป็นมูลนิธิร่วมกับพี่น้องทุกคนได้ไหมคะได้ช่วยเหลือนะคะ